สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siwilai.A Channel โอกรุวันนี้นะคะ พาเพื่อนๆมาดูเกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์อาวุธสงครามโลกครั้งที่สองที่โคโคโพนะคะ อยู่ประเทศปาปัวนิวกินีนี่เอง ก็เกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ ก็ไม่ได้รู้ประวัติศาสตร์อะไรมากมายขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าอยากจะไปดูพาเพื่อนๆไปดูด้วย
I'm in California.
ก็คือเป็นซาก
Since I landed here, it's raining every day.
ซากอาวุธสงครามตั้งแต่เมื่อสมัย เจ็ดสิบ ปีที่แล้วนะคะ
You and I are stormy too.
ที่ยังมีให้คน รุ่นหลังได้ดูนะคะ อย่าง
Wonder if I'm good for you. Are we ignoring the truth?
ค่ะ ชิ้นนี้เล็กแต่ว่าหนักสุดๆไปเลย ลองยกยิงดู
You like to pull me apart.
แล้ว ก็มาต่อด้วยปืนใหญ่นะคะ
Do you love me? Do you not?
ปืนใหญ่นี้ก็คือ สำหรับ
Either way, you had me from the start.
เข็นแล้วก็ยิงนะคะ ก็
Maybe the rain will
ค่ะ พาชมต่อนะคะ ถึงแดดจะร้อนแต่
pass soon
ว่า
and leave us with a
ก็ไม่ ท้อนะคะ เดี๋ยวชมต่อไปเรื่อยๆ
super blue.
อันนี้ก็คือเป็น
Baby, I know it's been a rough June.
รถ ของทหารญี่ปุ่นนะคะ
I hope we make it to our super
เคยดูในหนังอยู่นะคะเนี่ย
blue.
ปกติแล้วไม่ได้เป็นคนที่มีสาระนะคะ แต่ว่ายังไงก็อยากให้คนดูดูให้จบคลิปนะคะ เพราะว่าตอนท้ายเป็นอะไรที่น่าตื่น
Drove into the desert to look at the stars.
เต้นมากๆค่ะ
Wonder where we're going and where we are. Tell me why a flower will you break my heart?
ไปกัน ต่อ กับโซนรถถังนะคะ อันนี้ก็ คือว่า
Did we stop growing cause it got too hard?
เคย เห็นแต่ในทีวี แล้วก็นี่นะ คะ
You and I are stormy too.
จริงๆอยู่ตรงหน้านี่แหละ ค่ะถึงจะเป็นแค่ซากก็นะคะ
Wonder if I'm good for you. Are we ignoring the truth?
โอ้โหก็ได้ เห็นจริงๆ
You like to pull me apart.
ถึงแดดจะ ร้อนแต่ก็ไม่หวั่นเลย
Forget me, forget me not.
ค่ะ ดูจน
Either way, you had me from the start.
ทั่วเดินดูจนทั่ว แต่ว่ายังไม่ได้ไป
Maybe the rain will pass soon and leave us with a
ข้างบนนะคะ ยังไม่ได้โชว์เพื่อนๆ จะ มีพิพิธภัณฑ์ ด้านบน
super blue.
ก็คือเป็น
Baby, I know it's been a rough June.
อยู่ในตามตู้กระจกที่เขาเก็บไว้ อย่างดีนะคะเดี๋ยวเราจะได้
I hope we
ไปดูกันนะคะ เข้าสู่ด้านในนะคะ คือด้านบนนี่เอง ก็จะมีพิพิธภัณฑ์เป็นชิ้นเล็กๆที่เป็นประวัติศาสตร์ของทหาร เอ่อ ทหารญี่ปุ่นนะคะ ที่เขานำมาในตอนที่เขามารบที่โกกโปนะ และในตอนท้ายนี่เองนะคะ ที่เราอยากแนะนำก็คือเราไปดำน้ำดูพระอาทิตย์ตกในทะเลนั่นเอง คลิปจบแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ โอกรุ